อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนแก้ที่มันทำแล้วมันไม่ได้นะครับ มันรอบนี้ได้แน่นอน อ่าทำมาทำใหม่นะครับ ผมสอนผิดครับ คลิปที่แล้ว เหมือนเดิมนะ ตัวเกม จาก Play Store แล้วก็ อี เอ็กซ์ Player เอ่อ ก็พอโหลดตัวเกมจาก Play Store เสร็จแล้วนะครับ เข้าไปในนี้ อี เอ็กซ์ Player แล้วก็เข้าไป เอส ดี card ศูนย์เนี่ย แล้วก็ Android โอ บี บี เหมือนเดิมครับ กดค้าง แล้วก็เปลี่ยนเป็นดอเด็กเหมือนเดิม อ่า แล้วกดตกลงนะ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็กลับไป แล้วก็เข้าไอ้ลิงก์ลิงก์ผมให้ไว้ใต้คลิปอะ แป๊บนึง เข้าไปในลิงก์ผมให้ แล้วก็โหลดเหมือนเดิม โหลดตัวกลางนะครับ พอโหลดเสร็จ เออ คลิปที่แล้วผมสอนติดตั้งเลย แต่นี้ อ่า พอโหลดเสร็จแล้วมันนี้ห้ามติดตั้ง อย่าเพิ่งกดติดตั้งนะ อย่าเพิ่งกดติดตั้งนะครับ อย่าเพิ่งกดติดตั้งที่โหลดมา กลับไปแก้ก่อน กลับไปแก้ไอตัวดอเด็กอะ เออ เข้าไปเหมือนเดิม กดค้างแล้ว แล้วก็ลบดอเด็กออก แล้วกดตกลง อ่า แล้วกลับมา แล้วก็มาติดตั้งไอ้ตัวที่เราโหลดมาเนี่ย เนี่ย ติดตั้งตัวนี้เลย ตั้งเสร็จเข้าเกมเลย ได้แน่นอนครับ ได้แน่นอน อ่า ขอบคุณครับ